ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาชมสวนของเสี่ยพงษ์อำเภอสวีครับ สวนทุเรียนเพิ่น อันนี้หกปีเต็มด้วยครับเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ เนี่ย ผลผลิตออกปีแรกครับ เมื่อหน่วย เต็มเด่น แถวบ้านเฮามันบ่ได้นี่ปานนี้ดอก หกปีแรกผลผลิตเริ่มจะออกเลยเลย ต้นต้นเนี่ยเต้นด้วยนะนั่น ครับ อำเภอสวี จังหวัดชุมพรครับชุมพร อุดมสมบูรณ์มากครับเขต ทางใต้ ก็คือบ้านเฮา ดูครับการปลูกทุเรียน ทรงพุ่มดีหลายงามมาก ผลผลิตดี ครับ ดู งามงามงาม พอดีเจ้าของสวนเพิ่นไปเลาะอยู่ ข้างใน เริ่มเก็บผลผลิตออกมา แต่ได้มันแจ้เพิ่นจังสิตัดดอกครับ นี่เห็นว่า ทยอยตัด ส่วนมากสิตัดออกไปหลายแล้ว ผู้ใดเคยเห็นแตะบักมีนี่บักทุเรียนนะครับเนี่ยน้ำใหญ่ นี่ โคน น้ำใหญ่อุดมสมบูรณ์หลาย เดี๋ยวสิพาไปหาของเพิ่นเจ้าของเพิ่น เจ้าของสวนเพิ่นนี่ ไฟลุ่ม หนุ่มไฟแรงหนุ่มไฟแรง ได้โอกาสมาเยี่ยมเพิ่นนะทางชุมพร โค่นเงาเพิ่นก็คูนขึ้น อย่าเห็นว่า บักทุเรียนได้อครับบ่อนบักมีเด้นี่ บ่อนบักมีบ้านเฮาเด้นี่บักทุเรียนก็คักแล้วนี่ <laughs> หกปีนี่เจ้าของสวนเพิ่นครับ
ดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ คนหนุ่มไฟแรงครับ หนุ่มเงินล้าน อันอันนี้เฮาได้ได้ขุดหลุมบ่
อันนี้ผมใช้แมคโครขุดหมดเลยครับ
แมคโคร
ทุกนี่ทั้ง ทั้งแปลงเลยใช้แมคโครขุดหมดเลย แมคโครแมคโครขุดหลุม
กว้าง กว้างประมาณ
ประมาณ อันนี้ประมาณสองเมตร ยกขึ้นเป็นโคก ประมาณสองเมตรแมคโครขุดหลุมเพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นสวนปาล์ม
อื ม
เป็นสวนปาล์มแล้วทีนี้ก็ใช้แมคโครขุดเพราะว่ารากปาล์มมันจะมันจะแน่นครับ
อืม อืมอืม
ใช้ขุดเพื่อดินมันร่วนด้วย
แล้วผสมปุ๋ยคอกบ่
ผสมเหมือนกันครับ อันนี้ หลุมหนึ่งใส่ขี้วัวกระสอบหนึ่ง ครับ
อืม
แล้วก็ เคล้ากันคลุกกับเอาแมคโคร
เข้ากัน
พรวนๆแล้วก็ปลูก
อืม อืมอืมอืม แล้วก็ทำเป็นโคกขึ้น
ใช่ครับยกโคกขึ้นเพื่อ
กันน้ำขัง
กันน้ำขังลดโรค รากเน่าโคนเน่า
อืม
เพื่ออะไรเยอะ
โอ้ หกปีแรกนะครับเนี่ยต้นใหญ่ขนาดนี้ แถวทางเฮาทางทางทางภาคอีสานเฮามันบ่ใหญ่ปานนี้เด้นี่ นี่บ่ต่ำกว่าสิบห้าปีละแถวบ้านเฮาเนาะ
อันนี้หกปีเต็มหกปีเต็มเดือนนี้ครับ
อืม
เดือนกรกฎาคมปลูกกรกฎาห้าเจ็ด อันนี้กรกฎาหกสาม
อืม พวกนี้ตัดตัดไปหมดแล้ว
ครับนี่ตัดหมดแล้ว
เนี่ยเพิ่นสิโยงเอาเชือกแดงโยงไว้
กันลมครับ
กันลมกันนี่ลม
โยงโยงกิ่งแล้วก็เต้าลูก เพื่อ
อืม
นี่ครับเต้าลูกเพื่อ ไม่ให้มันเวลาลมพัดจะได้ไม่ร่วง นี่โยงกิ่ง โยงกิ่งไม่ให้กิ่งมันห้อย
โยงกิ่งแล้วก็โยง
อะไรก็เต้าลูกเพื่อไม่ให้ลูกมันร่วง ต้องดูแลอย่างดีครับ
อืม
เพราะว่ามัน
<laughs>
มูลมันมีมูลค่าของมัน
ครับ ต้นหนึ่งตกสามสี่หมื่นบาทได้ครับนี่ ได้ได้ของเพิ่นนี่ดอก
ถ้า ถ้ากิโลละ ถ้ากิโลละร้อยลูกนี้ก็ประมาณ ประมาณ สี่ห้าร้อย
อืม
น้ำหนักนี่ก็ประมาณสี่ประมาณสี่ร้อยลูกนี้ถ้าลูกกิโลละร้อยเราก็ต้องดูแลดีหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเป็นลูกปั๊บเรานับลูกเราสามารถคิดเงินออกได้เลยว่าต้นนี้เราจะให้เงินเราเท่าไหร่
อืม
ต้องต้องดูแลอย่างดีครับ
ครับ ต้องดูแลรักษาอย่างดี
ใช่ครับถึงจะได้
<laughs> โอ้ครับ นี่ครับ โค่นมันเพิ่นได้ พูนขึ้นแบบนี้ มันว่าไปขุดหลุมแล้วคือทางบ้านเฮาได้บ้านเฮาน้ำขังเน่า เบิ่งแล้วผู้ใดปลูกสองปีแล้วก็ว่าต้นทุเรียนเฟี้ยงหัวแล้วก็ตายรากเน่ามันมันแม่นอยู่ ปีหน้าคงจะผลผลิตขึ้นอีกเบี้ย
ปีหน้าก็ ปีนี้เฉพาะฝั่งนี้พอปีนี้ผลผลิตทั้งสอง แปลงนี้ได้ประมาณสิบสองตัน
โอ้
รวมกันถ้าเป็นเป็นลูกก็ ของผมมันพันเก้าของแม่มันสองพันสอง ก็ประมาณสี่พันลูกสี่พันประมาณสี่พันลูก
สี่พันลูกก็ คูณไปเอาที่ไหนพี่น้องโลละร้อย
ก็ปี ปีปีแรก ปีแรกนี่ครับประมาณสี่พันลูก ปีหน้าก็ต้องได้เยอะกว่านี้เพราะว่าต้นมัน อันนี้เฉลี่ยแล้วไว้ไว้ต้นหนึ่งประมาณแค่ประมาณสามสิบห้าลูก ปีหน้าเราจะไว้ไว้ได้ ถึงห้าสิบลูก เพราะว่าต้นต้นมันก็จะต้นมันก็จะโตออกไปอีก
ต้นแข็งแรงขึ้นนะ
กิ่งมันก็จะไขกิ่งมันก็จะใหญ่กว่าเดิมอีก เราก็ ไว้ลูกได้เยอะครับพอกิ่งใหญ่
อืม
ปีแรกเราไว้เยอะไม่ได้เพราะว่าสมมุติว่าเราไว้เยอะมันมันไว้ได้ แต่ว่าต้นมันจะโทรมปีหน้าผลผลิตเราจะน้อย
อ๋อ
ต้องไว้พอประมาณเราต้องดูดูดูจำนวนใบ ดูกิ่ง ดูขนาดกิ่ง ดูขนาดต้น ดูอายุของต้นทุเรียน เพราะว่าเราจะเอาปีเดียวไม่ได้เผื่อเราไว้ได้เยอะแต่ปีนี้พอปีหน้ามันตายหมดเราก็ขาดทุน ต้องไว้พอดีพอดี ปีหน้าเราจะได้อีก <laughs> ถ้าสมมุติว่า
อืมอืม
สมมุติว่าเราไว้ไว้ปุ๊บ ต้นนี้สมมุติว่าต้นนี้ทำเงินให้เรา หมื่นหนึ่งปีหน้าต้นตายเราก็ขาดทุนไปอีกห้าหกปีกว่าเราจะปลูกขึ้นมาได้ขนาดนี้
อืมโลภมากไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs> อย่าอย่าโลภมาก
เราจะขาดทุน
ครับขาดทุน
ต้นเราได้เงินจริงแต่ว่าเราต้องรอเวลาอีกห้าปี เราก็ขาดทุนไปปีละสองหมื่นสองหมื่นสมมุติว่าต้นหนึ่งได้สองหมื่นเนี่ยขาดทุนไปอยู่ เพราะฉะนั้นต้องไว้พอพอดี อายุต้นขนาดกิ่ง
อืม
ดูใบดูกิ่ง ถ้าแบกน้ำหนักเกินมันก็โทรม ฟื้นตัวก็ยาก พอฟื้นตัวยากลงทุนในการบำรุงรักษาก็เยอะ
หญ้าหญ้าเนี่ยเราไม่ต้องฉีดยาใช่ไหม
ไม่ได้ฉีดครับ ตัดเดือนละครั้ง
อ่า หญ้าข้างล่างสวยครับ
ไว้ก็เป็นปุ๋ย พอเราใส่ปุ๋ยก็พอ
ใบเป็นปุ๋ย
พอเราใส่ปุ๋ยปั๊บ ถึงว่าหญ้ามันจะหญ้ามันจะ
อันนี้เราใส่ปุ๋ยแล้วยัง
อันนี้ใส่ไว้แล้วครับ ใส่ปุ๋ยปั๊บเพื่อรอการแต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ยไว้ครับ
อืม
ใส่ปุ๋ยแล้วก็แต่งกิ่งตามหลัง เพราะว่าสมมติเราใส่ปุ๋ยปั๊บ พอปุ๋ยเริ่ม พอต้นไม้เริ่มได้กิน เราก็เริ่มแต่งกิ่ง ทีนี้พอต้นไม้มันก็จะปรับตัวของมัน พอ ตัดกิ่งปุ๊บมันก็ได้กินอาหาร ต้นมันก็แตกยอดอ่อนมาใหม่ เราก็ทำใบอีกประมาณสองสามใบ แล้วก็ รอเพื่อผลผลิตปีหน้าอีก
อืม
เพื่อไม่ให้ต้นไม้มันขาดอาหาร ก็ต้องดูแลดี
จ้า
เพราะว่ามัน รายละเอียดมันเยอะเหมือนเลี้ยงเหมือนเลี้ยงเด็ก
เป็นไดพี่น้อง เป็นตาสอนของเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าได้หลายก็บ่แม่นเด้เขาเจ้าก็ลงทุนหลายคือกัน เราต้องมีการลงทุนมีการปรับปรุง หลายสิ่งหลายอย่างเข้าหากัน สำหรับมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเด้อโชคดีครับ